ค่ะ แพรวราพร วิภักดิ์ค่ะ หมายเลข 6 ค่ะ ค่ะสำหรับผู้หญิงเปลี่ยนโลกนะคะสำหรับความคิดแพรคิดว่า คือผู้หญิงกับผู้ชายก็มีความเป็นผู้นำได้เหมือนกันอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วตัวผู้หญิงก็จะมีความน่ารักแล้วก็ความสดใสอยู่ในตัวค่ะ ก็เลยอยากให้ผู้หญิง เปลี่ยนโลกด้วยรอยยิ้มความสดใสค่ะ แล้วก็ความกล้าหาญความเป็นผู้นำด้วยค่ะ ตั้งแต่เข้ารอบการประกวดมา แพรกลัวอะไร แพรกลัว คือแพรขอบอกก่อนเลยว่าคือเวทีนี้มันเป็นเวทีแรกของแพรนะคะ แล้วก็แพรกลัวการเข้าสังคมในการประกวด เพราะว่า อย่างที่เคยดูละครดูอะไรอย่างนี้มาใช่ไหม การประกวดมันอาจจะมี แบบ กินทับเส้นกันหรืออะไรอย่างนี้ไม่ชอบกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอได้เข้ามาก็ ไม่ต้องแก้ไขอะไรนะคะ เพราะว่าพอเข้ามากองประกวดนี้คือมันอยู่ด้วยกันเหมือนเป็นเพื่อนกันเป็นพี่เป็นน้องกันอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะสำหรับตอนนี้ กับความฝันแพรคิดว่า แพรทำได้ 30% ค่ะ เพราะว่า คือแพรก็ เคยมีโอกาสได้ถ่าย MV ถ่ายอะไรอย่างนี้แล้วคนที่บ้านต่างจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จำเราได้อะไรอย่างเงี้ยก็แบบเหมือนเป็นหน้าเป็นตาเวลาอยู่ที่จังหวัดของตัวเอง แต่ว่าพอมากรุงเทพก็ยังไม่ค่อยมีใครรู้จักเท่าไหร่ แล้วแพรก็จะ พยายามทำตามความฝันของตัวเองเต็มที่คือตั้งใจทำงานทุกๆอย่างค่ะ อีก 70% แพรก็จะตั้งใจค่ะ ตั้งใจจะเต็มที่กับทุกโอกาสที่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าพอได้มาประกวดก็จะมีโอกาสขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ แค่นี้ก็รู้สึกว่า โอเคแล้วค่ะ